เข้ามาข้างในยังสวยเลย สวยงามอลังการ อ๋อภาพพระเยซู โอ้ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบๆ ชั้นข้างบนก็มีแต่ว่าต้องเสีย ซื้อ ticket ไป เข้าชม อ๋ออันนี้เกี่ยวกับ พระเยซูพระแม่มาเรีย อ๋อนี่ขายเขาขาย ไม่น่าเชื่อก็ทำได้สวยจริงๆ โหอันนี้ยิ่งอลังการเลยเป็นไม้แกะสลัก โหสุดยอด สุดยอดความสวยงามเลยค่ะ โอ้โห เขาทำได้นะ ฝีมือมากๆเลย สวยงามมาก เป็นไม้ กลับมาดูภาพต่อ ภาพพระเยซู ตอนที่พระองค์ ต้องถูกทรมาน มีแต่ภาพสวยๆ ก็เคยดูในทีวี ช่วงที่พระเยซูถูกทรมาน มีแต่สวยๆ ประตูไม้ก็แกะรูปแกะสลักก็สวย เราจะเดินไปชมกันเรื่อยๆ อันนี้ก็ เดินชมกันเนาะ เราก็ไม่ค่อยจะรู้ประวัติศาสตร์สักเท่าไหร่ของเขา เกี่ยวกับ ศาสนาคาทอลิก อันนี้ก็เป็นแบบจำลองที่เราจะเข้ามา อันนี้ไงที่สูงๆที่เราถ่ายข้างนอกอันนี้ นี่ก็ภายในที่เราเดินเข้ามา นี่ทองเหลือง อันนี้มันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยสัญลักษณ์อะไรเขา สวยงามตะกรานตามากเลยค่ะข้างใน โห ภาพถ่ายสมัยเก่าแก่ มันเป็นภาพวาด โอ้โถงสวยงาม โอ้ สวยมากๆเลยสถานที่ตรงนี้ที่เมคคาเลน ใหญ่ที่สุดที่นี่ ไม่รู้จะถ่ายยังไงจะได้ออกมาให้มันสมจริงเหมือนที่เรามาเห็นจริงๆบ้างเนี่ย เห็นได้มาเห็นจริงๆนี่ตะกรานตามากเลยค่ะ ไม่ให้เข้าไปใกล้เลยตรงเนี้ยเขาเขียนเอาไว้ ไม่ให้เข้าไปใกล้ โห น่าจะเป็นเงินหรือเปล่านั่นน่ะ เขาก็มีคน มีทัวริสต์เข้ามาหลาย มาเยอะอยู่ มันก็มีทั้งด้านซ้ายด้านขวาเราก็ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนดี ชอบนะพี่พรชอบอันนี้มากเลย รูปปั้นรูปถ่ายวันนี้ชอบ EP นี้จะจัดเป็น EP 1ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ เดี๋ยวตามไปชม EP 2อีก อันนี้ 8 นาทีกว่าๆขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่ EP 2ค่ะ